ออกไปใส่ยากออกไปใส่บ่ได้ก็อย่าฟ้าวอารมณ์เสียพี่น้องหันมาส่องดูในตู้เย็นเรามีอะไรเราเก็บไว้แต่ตอนไหน เอามาเบิ่งดูพี่น้องว่ามันมีอหย่างแน่เอามาแปรรูปนะคะ อย่าเพิ่งอารมณ์เสียค่ะ มาดูกันเลยค่ะทำไข่พะโล้ไก่พะโล้ง่ายๆสไตล์สรรหามาฝากค่ะ ก่อนอื่นจะมาคั่วน้ำตาลค่ะโอ้ น้ำตาลคั่วน้ำตาลก่อนพี่น้อง ไฟก็แรงเนาะไฟแรงอู้อย่าให้ไหม้เด้อพี่น้องมันสิขิว เอาแต่พอสีสวยๆ วันนี้เราจะมาทำไข่พะโล้กับไก่พะโล้นะคะ เฮ็ดใส่กันเลยพี่น้อง ไก่อยู่ในตู้เย็น จะเอามาทำนะคะ คั่วน้ำตาลเอาสีนั้นพี่น้อง <coughs> คั่วน้ำตาลเอาสีก่อนนะคะคั่วไฟอ่อนๆนะคะ อย่าให้ไหม้นะคะ มันจะเหม็นคิ้ว มันจะได้แล้วพี่น้อง ได้สีแล้ว อย่าให้ไหม้เด้อ ระวังจะไหม้นะคะคั่วไฟอ่อนๆแล้วก็เติมน้ำ ไฟใส่เลยทีนี้ ต้มไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะละลายเอง แล้วเราก็จะได้สี สวยๆสีน้ำตาลสวยๆ ใส่ลงไปเลย หม้อทันใจมากเลยพี่น้องเราก็จะใส่เครื่องตัดข้าวลงไปก่อนนะคะ ใบตะไคร้มะกรูดเพราะว่าเราสิมีไก่ลงน้ำพี่น้อง จะมีไก่ลงด้วยวันนี้จะกินขาแห้ง กระเทียมลงไป กระเทียมกระเทียมกระเทียม โอเค ใส่เครื่องพะโล้ลงไปนะคะผงพะโล้ลงไป จะเอาของจากในตู้เย็นนะคะมาทำกินพี่น้องมาแปรรูปเป็น อันนี้เรามีอกไก่นะคะ อกไก่ ใส่ลงไป ไก่ซีกับสิบ่ใหญ่ปานใด ใส่เกลือลงไปพี่น้องเกือบลืมเกลือ ลืมเสียไม่ได้ของนัวนะคะ ปอกไข่เสร็จแล้วนะคะพี่น้องปอกไข่เสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะต้มใส่กันเลยพี่น้องต้มไข่พะโล้ใส่ไก่นะคะ มีไก่ติดตู้เย็นอยู่ก็เลยล้างตู้เย็นเลยพี่น้อง วันนี้ล้างตู้เย็น <laughs> คว้ากลางแจ้งพี่น้องคว้ากลางแจ้งนะคะวันนี้ใช้ฟืน ควันถูด สียังไม่พอเท่าไหร่เราใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เติมซีอิ๊วดำหน่อยหนึ่ง พอแล้วใส่เยอะไม่ ใส่หลายๆก็สีดำโพดแล้วก็คนซะพี่น้องแล้วเราก็จะปิดไว้ ว้าวไว้ คนเสร็จเรียบร้อย รอให้เขาเดือดนะคะรอให้เขาเอาสีกันก่อน ฟืน ดังฟืนดังฟืน บ้านนอกบ้านนอกพี่น้องมื้อนี้ กับบ้านนอกอีหลีเนาะ ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วนะคะพี่น้อง เราก็ย้ายเตาเรียบร้อยมันห่อนพี่น้อง อันนี้ไม่ได้กินแล้วก็เอาออกซักเครื่องหอมเนี่ย น้ำก็แห้งแล้วพี่น้อง น่าจะโอเคแล้วละสีก็น่าจะ ได้แล้ว ถ้ากินบ่เบิดเขาก็จะต้มไปเรื่อยๆสีก็จะสวยกว่านี้อีกนะคะเนี่ย อ้าวต้มไปต้มมาไข่ถลอกเลย ไข่ทะเลินนะคะ เครื่องหอม เราก็จะค่อยทยอยเอาออก อันนี้เราไม่ชอบเราก็จะเอาไปให้น้องแมวนะคะ น้องแมวเราจะได้กินด้วย เมนูล้างตู้เย็นพี่น้อง บ่ได้ออกตลาดคันได้ออกตลาดแต่ก็ซื้อตั้งแต่แนวใหม่มากิน ของในตู้เย็นในช่องฟิตก็บ่ได้กินจักเทื่อตกค้างอยู่สิหรอกเอาออกมา ได้โอกาสเอาออกมาทำนะคะ ตักตรงนี้พวกนี้ออกก่อน เมนูโควิดออกไปใส่บ่ได้พี่น้องออกไปใส่ยาก เรียบร้อย โอเค ตักเลย ตักเลยจ้ะพี่น้อง พอ3 ลูกนะคะ เปื่อยๆพี่น้องเปื่อยๆเปื่อยนะคะ อบ เสร็จแล้ว อย่างเปื่อยเลยค่ะ หอมรับประทานเลยได้เลยนะคะพี่น้อง เมนูบ่ได้ออกไปไสเนาะพี่น้อง เก็บของในตู้เย็นมาทำอาหารนะคะ ไก่ในตู้เย็นในช่องฟรีซก็มาแปรรูปเป็นไก่พะโล้นะคะ พร้อมกับไข่สีสวยๆนะคะ อร่อยอร่อย ออกไปไสยาก ออกไปไสบ่ได้ก็อย่าฟ้าวอารมณ์เสียพี่น้อง หันมาส่องดูในตู้เย็นเรามีอะไร เราเก็บไว้แต่ตอนไหน เอามาเบิ่งดูพี่น้องว่ามันมีอหย่างแน่ เอามาแปรรูปนะคะ อย่าเพิ่งอารมณ์เสียค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้พี่น้อง บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ